รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบแวนิช
โอ้ยพี่ ฉันว่านะพักนี้ตำรวจเอาจริงนะเนี่ย ดูสิจับยาบ้าได้500,000 เม็ดอ่ะ
ดีแล้ว ไอ้พวกรายใหญ่เนี่ย จับมันซะให้หมดก็ดีสิ
พ่อครับแม่ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จ้า พี่นะไป น้ำน้ำน้ำ น้ำ
ครับ
นี่ตั้งใจไม่ต้องมาขอแม่เลยตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
ลูกไปแล้วนะ
จ้า พี่ ฉันว่า ช่วงนี้เราเลิกทำก่อนดีกว่านะ
เอาน่าอย่าคิดมากนะ นี่เดี๋ยวฉันไปหาลูกค้าก่อนนะ อย่าลง เอาของมาส่ง
ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ไม่มีหรอกนะผมดูเรียบร้อยแล้ว
ของครบ
ครบสิ เช็คดูเลย
แล้วอัวจะโอนเงินเข้าบัญชีให้ทีหลัง เดี๋ยวครับคุณ
อะไรกันครับ
ผมขอค้นตัวหน่อยครับ
มีอะไรอ่ะผมสุจริตชนนะ
ครับผมขอค้นตัวนิดนึง
พอดีทางสายของเรารายงานว่ามีการส่งของเกิดขึ้นครับ
อุ้ยผมไม่รู้เรื่องหรอก มีไหมล่ะ
งั้นขอโทษครับ
ฮัลโหล ค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ อ้าวพี่ทำไมกลับมาไวอะเนี่ย
เกือบไปแล้วโดนสายรอซื้อยาดีนะไหวตัวทันน่ะ แล้วเธอใครโทรมา
อ๋ออาจารย์ที่โรงเรียนน่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
บอกว่าลูกเราอ่ะไม่ไปโรงเรียนเลย
ฮะ
เออ
ยามดีจริงเว้ย
ของเจ้าเนี่ยมันเจ๋ง ของดีมากแหละ
นิ่งใหม่ปะวะ
ไอ้น้ำ พ่อ ไอ้ลูกเวน ไอ้ลูกเวน ใครแกมามั่วสุมอย่างนี้ บอกมาสิ แกไปเอายามาจากใคร
ผมไม่รู้ครับผม
ไม่รู้เหรอ บอกมาเอายามาจากใคร
เฮียโลครับเฮียโลครับ
ถึงแม้นายพรจะรอดพ้นจากการถูกจับกุมจากข้อหาค้ายา แต่ผลกรรมก็ได้ไปตกที่ผู้เป็นลูกแทน
ขอเจริญพรสาธุชนทั้งหลายละครชีวิตที่ผ่านไปนั้น ต้องเรียกว่าเป็นตัวแสดงธาตุแท้แห่งกฎความจริงในธรรมชาติคือกฎแห่งกรรมใครกระทำสิ่งใดนั้นผลนั้นย่อมคืนกลับผู้กระทำนั้นว่าจะทำดีหรือทำชั่วผู้กระทำนั้นย่อมรับผลนั้นเสมอพ่อแม่อาจจะคิดว่าตนเองนั้น ทำสิ่งนี้และหลีกได้ หลีกจากกฎหมายบ้านเมืองได้แต่สิ่งหนึ่งที่หนีไม่พ้นคือกฎแห่งกรรม ดังเช่นที่ปรากฏให้เห็นในภาพเรื่องว่า สุดท้ายลูกตนเองนั้นกลับไป ซื้อยาเสพติดจากบุคคลที่ซื้อมาจากตนเองสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในสังคม และเป็นอย่างนี้จริงๆมากมาย ถ้าเราสังเกตได้ดีในสังคมของเราทั้งหลายเราจะเห็นความจริงนี้ปรากฏอยู่ในทุกแห่ง บัณฑิตทั้งหลายจึงละเว้นการกระทำความชั่วและมุ่งทำความดีเช่นเดียวกันกับคนพาลทั้งหลายยากที่จะทำความดีและมุ่งทำความชั่วเพราะไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว ผู้กระทำนั้นย่อมรับผลนั้นเสมอ